จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ เมื่อ 3 ปีก่อนที่มีเด็กคนหนึ่งมาหาผม และบอกว่าอยากประกวดนางงาม จากวันนั้นการเริ่มต้นพาเด็กคนนั้นเข้าสู่สังคมทางการทูตก็เริ่มขึ้น ผมยังจำได้การออกงานครั้งแรก ความตื่นเต้น ความประหม่า การที่เราไม่รู้จักใครเลยในงาน รวมถึงการวางตัวที่เหมาะสม ผมได้ใช้ศาสตร์และศิลป์ในฐานะอดีตนักการทูตที่มีความเชี่ยวชาญ ได้ให้เด็กคนนั้นได้ผ่านการทดสอบในห้องเรียนจริง ครั้งแล้วครั้งเล่า การเตรียมตัวก่อนไปงาน มารยาทสังคม นานาชาติ รวมถึงมารยาทบนโต๊ะอาหาร บทสนทนาที่เราควรพูดและไม่ควรพูดบนโต๊ะอาหาร การแต่งกายที่เหมาะสม และผมยังพาเธอไปยังงานต่างๆ อีกมากมาย รวมทั้งวันชาติ งานที่มีคณะทูตานุทูตมารวมกัน และทุกครั้งผมก็ให้เธอฝึกฝนกล่าวสปีชที่ทรงพลังที่สุดและไปนั่งในหัวใจของทุกคน ให้ได้มากที่สุด
To my team. I would like to thank the people of Thailand for always pushing me and giving me power and always pushing me from the back and being the wind beneath my wings that made me fly so beautifully. And I would like to thank all of the breast cancer patients, their family, doctors, nurses, medical workers, everyone in the industry. You guys have inspired and empowered me. And as I always said, as I continue my advocacy, your courage, your stories, your hope, your strength goes with me. And that is why I think I did well on stage, because I have the power of the people of Thailand with me. Thank you. <laughs>
และนอกจากนั้นผมยังให้เธอค้นพบตัวตนของเธอ โดยให้เธอเลือก DNA ที่ทรงพลังที่สุดในตัวเธอ 3 อย่าง และเธอก็ได้เลือกมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความเห็นอกเห็นใจ ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเป็นผู้นำ ทั้ง 3 สิ่งนี้ได้หล่อหลอมในตัวเธอตลอดมา ผมยังได้ทำโน้ตย่อพิเศษ ซึ่งรวมหัวข้อต่างๆ ใช้เวลาเกือบ 6 เดือนในการเตรียม โดยมีจุดมุ่งหมายเดียว ให้โอปอได้ตอบคำถามทุกคำถามบนโลกใบนี้ ภายในเวลาที่จำกัด ภายใต้สถานการณ์ที่บีบคั้นที่สุด และที่สำคัญที่สุดต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟัง และโลกใบนี้ให้ได้มากที่สุด และวันนี้เราได้เห็นผลลัพธ์อันงดงามแล้ว พวกเราจากคนที่รักโอปอ และคนที่โอปอรัก เราต่างชื่นชม สิ่งที่เธอทำวันนี้ คือการนำมงกุฎสีฟ้ามาให้ประเทศไทยอย่างงดงาม โอปอสุชาตา ช่วงศรี